พุทโธสุโขธัมโมสุโขสังโฆสุโขพุทธลาโภธัมมลาโภสังฆลาโภ พุทธเตโชธัมมเตโชสังฆเตโช พุทธนิรันตรายโยธัมมนิรันตรายโยสังฆนิรันตรายโย ปัญจมาโรชิเนนาโทปัตโตสัมโพธิมุตตมัง อรังวิโธอิติปิโสภควานามามิหัง อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจฉตุ สัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ